สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรครับ ครับผมสำหรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากๆเดือดทวิตเตอร์มากๆจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับแฮชแท็กผ้าอนามัยไม่มีภาษีครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับผมเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากมีประกาศครับผมจากราชกิจจานุเบกษานะฮะกฎของกระทรวงออกมานะครับผมยกให้ผ้าอนามัยนะครับผมเป็นเครื่องสำอางนั่นเองซึ่งหลังจากที่ประกาศออกมาแล้วโอ้โหงานนี้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยนะฮะจนทำให้ล่าสุดครับผมอย.เองนะฮะออกมาชี้แจงแล้วนะฮะกรณีออกกฎหมายกระทรวงกำหนดให้ผ้าอนามัยแบบสอดเป็นเครื่องสำอางนะฮะเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะฮะทางอย.เองนะฮะขอยืนยันอีกครั้งว่าผ้าอนามัยนะฮะเป็นสินค้าควบคุมและไม่มีการขึ้นภาษีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีคนเงิบนะฮะงานนี้เนาะซึ่งหลังจากที่ประกาศนี้ออกมาก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหมีการรีทวิตกันหนักมากๆมีการแสดงความคิดเห็นกันหนักมากๆซึ่งวันนี้ฮะเราก็ได้นำความคิดเห็นบางส่วนนะของชาวโซเชียลมาฝากด้วยว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้เห็นด้วยหรือไม่กับการเก็บภาษีเพิ่มนะฮะในครั้งนี้เนาะมาที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับผมเขาบอกว่า ประจำเดือนเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนเลือกไม่ได้นะคะหลายๆประเทศให้ผ้าอนามัยฟรีแล้วเขาไปถึงไหนกันแล้วงงมากไม่อายบ้างหรอแฮชแท็กผ้าอนามัยไม่มีภาษีนะฮะบอกเลยว่าดูเดือดเผ็ดมันมากๆแต่ละคอมเมนต์แต่ละความคิดเห็นที่เรานำมาวันนี้โอ้โหเผ็ดไม่เบาเลยนะฮะมาที่คนต่อไปนะเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เพศหญิงเลือกไม่ได้อะเพราะงั้นมันไม่ควรเสียเงินให้สิ่งที่ควรจะฟรีด้วยซ้ำรัฐควรทำให้ทุกเพศมันมีรายจ่ายพื้นฐานในการใช้ชีวิตนะฮะเท่าๆกันอย่างน้อยก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับผม มาที่ชาวโซเชียลคนต่อไปนะฮะเขาบอกว่าผ้าอนามัยไม่ใช่เครื่องสำอางรัฐต้องทบทวนการจัดประเภทและทบทวนนโยบายภาษีใหม่นะฮะรัฐต้องยกเลิกภาษีทุกชนิดเพื่อให้ราคาของผ้าอนามัยเนี่ยมีราคาที่ถูกที่สุดที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ผ้าอนามัยต้องไม่แพงนะฮะแฮชแท็กผ้าอนามัยไม่มีภาษีครับ ก็ต้องบอกเลยว่า มีหลากหลายความคิดเห็นเนาะออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งในความคิดเห็นก๊อตเองก็มองว่าไม่ควรมีภาษีด้วยซ้ำเนาะอย่างที่หลายๆคนบอกว่าต่างประเทศเนี่ยเขาได้มีการแบบว่าให้ผ้าอนามัยฟรีสำหรับผู้หญิงแล้วนะครับผมซึ่งในประเทศไทยก็ควรมีแล้วนะฮะก๊อตมองว่าถึงแม้จะไม่แบบไม่มีการให้ฟรีเนี่ยก็ควรที่จะไม่มีการเก็บภาษีหรือแบบทำให้ผ้าอนามัยมีราคาที่ถูกที่สุดที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยนะฮะที่จำเป็นมากๆสำหรับผู้หญิงเนาะนะครับอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะฮะเรื่องราวทั้งหมดนี้จะลงเอยยังไงนะฮะติดตามชมได้ในรายการติดเทรนด์ของเราเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวและข้อมูลต่างๆให้ฟังเรื่อยๆนะฮะครับผมอย่างไรก็ตามนะฮะท้ายนี้ก่อนปิดรายการไป ขอฝากความห่วงใยถึงแฟนๆชาวทีวีพูลทุกคนและกันนะครับผมช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าสถานการณ์โควิดก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆทั้งยอดผู้ติดเชื้อยอดผู้เสียชีวิตก็โอ้โหเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะอย่าลืมแล้วกันฮะออกไปไหนมาไหนนะฮะพกเจลนะฮะผมรวมถึงสวมแมสเว้นระยะห่างกันด้วยนะฮะด้วยความปรารถนาดีจากทีวีพูลครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการติดเทรนด์ลงแล้ว EP หน้าเราจะนำเทรนด์ทวิตไหนมาฝากแฟนๆอย่าลืมติดตามนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย